ครับทุกคน เนื้อสดมากครับ การเปลี่ยนแปลงคือนิรันดร์นะครับทุกๆคนอย่ายึดมั่นกับชีวิตนะครับสวัสดีครับผม Channel แม๊คอูปนะครับก็สวัสดีนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักนะครับขอให้ทุกคนนะครับ สมหวังกับความรักนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกๆคนนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานพอสมควรเหมือนกันนะครับพอดีผมติดภารกิจนะครับเลี้ยงลูกน้อยนะครับเพิ่งคลอดได้สิบสี่วันนะครับ วันนี้ก็ วันสบายๆนะครับให้นมลูกเรียบร้อยนะครับก็หลับสบายอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบางฆ้องปากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูหอยแครงนะครับว่าวันนี้มีไซส์ไหนบ้างนะครับแต่ผมอยากได้ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับจะมาทำเมนูนะครับหอยแครงลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ชมกันเช่นเคยนะครับไปโอเคเดี๋ยวลองไปดูหอยแครงกันครับผม
ตลาดวันนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับผม นะครับถ้าวันเสาร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับที่จอดรถก็จะเต็มนะครับ ถ้าทุกคนมาก็รอคิวนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตลาดนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โซนอาหารทะเลกันดีกว่านะครับไปดูหอยแครงว่ามีไซส์ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับวันนี้ นี่จะเป็นโซนอาหารทะเลนะครับ เป็นปลาหมึกนะครับสดๆเลยนะครับ กุ้งนะครับ ปลาหมึกสดมากครับทุกคน หมึกกระดองหนวดหมึกนะครับหนวดหมึกยักษ์นะครับนะครับหอยแครงกิโลร้อยสี่สิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน มีกุ้งน้ำจืดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ มีปลาเก๋าด้วยครับ หอยหวานก็มีทุกคนตัวใหญ่มากครับมีหอยเชลล์ รับคนละครึ่งด้วยทุกคน แล้วก็จะเป็นกุ้งนะครับ หอยแครงนะครับ ราคาก็ตามไซส์ทุกคน โหนี่ไซส์ใหญ่ครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเจอร้านแล้วครับผมอันนี้ร้านประจำที่ผมมาซื้อตลอดนะครับมันจะมีไซส์หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มีไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทกิโลกรัมนะครับทุกคนนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเอา ไซส์ใหญ่สุดนะครับก็กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ฮะ ครับทุกคนตอนนี้ได้หอยแครงเรียบร้อยนะครับไซส์ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูพริกนะครับกับมะนาวนะครับเพื่อทำ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูมะนาวกับ พริกนะครับพริกเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ครับทุกคนได้เรียบร้อยครับหอยแครงนะครับวันนี้จัดเต็มๆสองกิโล เป็นวิวแม่น้ำนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับทุกคนชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ไปทำหอยแครงลวกกันนะครับ
หอยแครงนะครับที่เราได้มาจากตลาดบางฆ้องนะครับ สดมากๆเลยทุกคนนะครับนี่ครับสังเกตนะครับเปลือกจะอ้าเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับไซส์นี้นะครับก็กิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับวันนี้ผมจัดมาสองกิโลเต็มๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำเปล่านะครับทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่เราไปแช่น้ำเปล่านะครับเพื่อให้ตัวหอยเนี่ยมันคายพวกเม็ดทรายนะครับเศษอาหารที่เขากินเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาไปลวกได้เลยนะครับก็คือต้มน้ำให้เดือดนะครับไปเดี๋ยวลองไปดูน้ำว่าเดือดหรือยังนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้น้ำเราเดือดได้ที่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับทุกคนเพื่อให้ตัวหอยนะครับนุ่มนะครับเวลา เราลวกขึ้นมานะครับ ก็กะปริมาณก็ได้นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเอาหอยเข้าลวกเลยนะครับ ครับทุกคนเราเอาหอยลวกเลยลงได้เลยนะครับ ครับลวกเสร็จก็คน คนประมาณทีสองทีนะครับทุกคน เอาขึ้นเลยนะครับทุกคน ครับทุกคนหลังจากที่เราลวกหอยเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาไปน็อกกับน้ำเย็นนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคน นะครับ น็อกน้ำเย็นนะครับเพื่อให้ตัวหอยนะครับมัน มันมีมี มันจะบีบตัวนะครับทุกคนนะครับมันจะบีบตัวแล้วก็มันจะเป็นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะมีความหนึบนะครับ แล้วก็จะมีความกรอบนุ่มขึ้นนะครับเราจะน็อกน้ำเย็นไว้แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมดูทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตานะครับนะฮะ หวานมากทุกคน เนื้อสดมากครับ มันมีความหนึบมากนะครับทุกคนหลังจากที่เรา ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับมันจะทำให้ตัวหอยนะครับมีความหนึบนะครับแล้วก็มีความกรอบในตัวนะครับ นะครับหลังจากที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเอามาน็อกกับน้ำเย็นนะครับเพื่อให้ ตัวหอยนะครับมันบีบตัวเข้าเป็นตัวนะครับ บีบตัว บีบตัวนะครับนะครับเวลาเราแกะออกมาเนี่ย นะครับมันจะห่อตัวนะครับแบบนี้ฮะ เนี่ย แล้วก็เจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มันจะลงตัวแล้วก็รสชาติมันจะกลมกล่อมมากทุกคนนะฮะ หวานมากทุกคน นี่ครับทุกคน โอเค <coughs> วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหอยแครงลวกนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel แม่กูบด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อี พี หน้านะครับ ถ้าผมมีเมนูอะไรเด็ดๆนะครับผมจะทำมาฝากทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ